สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็มาเจอกับ เกมสงครามปืนออนไลน์นะครับ อยู่ในช่อง เอ็น เอ็น โอ Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนบักนะครับ ในคลิปที่แบบเออคลิปที่แล้วนะครับ เสียงเกมโคตร ดังเลย ไปสอนกัน มีคนเล่นอยู่เพื่อนผมนะครับ คนเล่นสี่คนครับ นี่ครับเพื่อนที่แบบโอเคเพื่อนที่แบบ คุยกันเสมอครับพอต่อเคพบนะครับ ชื่อนี้ก็เออชื่อชื่อนี่ชื่อชื่อนี้ก็ มันมันตั้งมั่วครับไปกันเลย มันเสียเวลาเข้าใจ เอ้ยไม่หลอกก็ให้ ตามนี้นะครับมันเป็นแบบด่านใหม่แต่ผม เอามาสอนเฉยๆ ทุกคนก็จะไม่รู้นะครับว่าผม โอ๊ย พูดผิด ก็น่าจะมีด้วยนะครับมันบอกยังไง ผมเลเวลสี่สิบสามแล้ว คุณแค่เอ่อมาตรงนี้นะครับ นั่งลงแล้วก็ กระโดดครับกระโดดไปเรื่อยๆนะฮะ มันไม่ติดก็ กระโดดใหม่ อู้เมื่อกี้มันมันแบบ โอเคแล้วแต่มันแบบ ไม่ติดมันเด้งออก นี่ครับติดแล้วมันก็จะอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ ผีเผลออะไรมันก็ ดูไม่เห็นอะไรประมาณนั้นนะฮะ ยิงทะลุได้หมดนะฮะนี่ครับ นี่ครับยิงทะลุได้หมด โอเค นี่ครับจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าโผล่หัวออกมา นี่แล้วครับ ไม่มีใครเห็นแน่นอนนะที แต่ว่า ไอ้พวกนี้มันเจอเราแล้วมันเห็นเราบางนี่ ยิงแม่งเลย เป็นยังไงล่ะครับ มันรู้แล้วมั้งเนี่ยทำไมมันแบบ เนียนๆแบบมันสังเกตเราอยู่ในกล่องเนี่ย มันน่าจะโอเค ในเพื่อน งงละสิ เราบักติดนี่ อุ้ย โอ้ มันรู้ว่ะ มันรู้ตอนที่เราเอ่ยยิงนะครับผม ไม่เป็นไร ฉันจะฆ่าไอ้พวกควายนี้ ไม่ใช่ควายละ มอเตอร์แองกี้ มึงตายเหี้ย มึงตาย เฮ้ยแหลกแหลกแหลกตายเฉยเลย โอ้ผมก็ฆ่าได้หลายตัวนะครับเมื่อกี้ ฆ่าหก ตัว โคตรเยอะเลย ไม่ใช่โคตรเยอะหรอก โอเคครับผมที่บักก็ได้ที่หนึ่งแล้วนะครับ ไปที่บักที่สองกันเลย ที่สองนี้โคตรซุปเปอร์ง่ายเลยนะครับ ผมแค่วิ่งเข้าไปแล้วก็ กดกระโดดนะครับ ง่ายๆเลย ทำไมผมจึง ทำไมผมถึงทำอีกนะครับ การบักเพราะว่าคลิปที่แล้วนะครับ มันแบบเสียงเกมมันดัง เสียงพูดไม่ดัง ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าวิวมันร้อยสิบหกแล้วนะฮะ วิวการดูของคลิปที่แล้วนะครับ มันก็เยอะพอสมควรแต่คลิปใหม่นะครับ จะดูเยอะหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับที่ผมจะมาสอนบักนะครับ ทุกคนก็บักเป็นแล้วกูก็บักให้ดูเฉยๆนะครับ ขอโทษนะครับที่ว่าพูดกูนะครับ โอเคครับนี่แหละก็เกิดใกล้มากเลย แค่วิ่งเข้าไปนะครับ แล้วก็นี่ครับถึงจุดประมาณ เท่านี้แหละครับ แล้วคุณก็กระโดดเข้าไปเลย ปั๊บโอเคนะครับ มันก็ติดเรียบร้อยนะครับหรือว่าทำแบบนี้ก็ได้นะ แค่นั่งลง ปึ๊บนั่งลงใช่ไหมแล้วก็กระโดดอย่างนี้ แต่ว่า วิธีที่ผมทำแบบวิ่งแล้วกระโดดนะครับ มันจะดีกว่านะครับ แล้วนะครับ เข้าไปเลย นี่นะครับ เข้าไปอยู่ในนี้ สบายสบายแต่อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะพีจะฟันเราได้นะครับ ไม่ฟันแล้วมันควักนะครับติดเชื้อไอ้ เอ้ยกำลังว่าไอ้เหี้ยไม่ใช่ อันนี้ก็ เราทำให้เป็น มันพยายามจะทำแต่มันทำไม่ได้ มึงไปดูคลิปกูเลยนะมึงจะได้ทำเป็นเวอร์อะไร อืมผีมันไม่ มันไม่รู้ไม่รู้ไม่กันผีมันไม่รู้หรอกว่าเรามาตรงนี้ แต่ที่จริงมันก็จะเดินมาสำรวจดูนะครับ แล้ว ผีมันอยู่ไหนเนี่ย โอ้อยู่นี่เองโอ้เนี่ยโอ้ย ดูไม่เห็นว่าเลยไม่เห็นนะโอ้ยพูดอะไรของกูวะนี่ครับก็ไปอยู่ในนี้แล้ว มาทำไมไม่อายบ้านนาก็มีโชคมาทำไมครับ มาทำไมแบบอายบ้านนาก็มีโชคจะโดนยิงหรือหักคอ แล้วก็เปลี่ยนกระสุนก่อน แล้วไอ้ควายมันเดินฟันกูชิบหาย ยิงมันยิงมันยิงมันโอเคครับผมก็ได้แล้วตัวเดียวสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูที่โรงเรียนด้วยนะครับ ยิงจะตายหรือไม่ตาย หรือกูยิงเป็นยี่สิบ ร้อยห้าสิบกว่านัดแล้ว